ผมเกษียณมาได้สองปีแล้วผู้คนมักพูดเสมอว่าชีวิตหลังเกษียณคือการพักผ่อนแต่ผมกลับไม่ได้คิดเช่นนั้นเพราะในแต่ละวันของผมไม่มีอะไรที่ทำให้ผมต้องเหนื่อยเลยผมอยากทำงานแต่ไม่มีใครรับผมยังเดินไหวทำงานไหวความจำก็ยังดี แต่ทุกที่เขาบอกผมว่าลุงแก่แล้วคำคำนี้มันเหมือนประตูที่ปิดใส่หน้าผมทุกวันลุงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรเดี๋วผมทำเองออกไปลุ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 งผมอาจโชคดีที่มีลูปรักดีส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือนแต่ผมใช้มันไม่ลง พยายามที่จะประหยัดเพื่อให้เหลือเก็บจริงๆแล้วมันแทบไม่พอใช้เมื่อประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุพักพลังทำใหม่จึงเสนอนโยบายงานใหม่ไวยสอวอสนับสนุนให้ผู้กเกษียณอายุที่ยังอยากทำงานได้มีโอกาสสร้างรายได้เป็นนโยบายที่ไม่เพียงช่วยให้ผู้สูงอายุมีรายได้เท่านั้นแต่ยังช่วยลดภาระของประเทศอีกด้วยเงินที่ลูกส่งมา ส่วนหนึ่งผมจะได้เก็บไว้วันไหนที่ผมจากโลกนี้ไปแล้วเงินส่วนนี้จะได้กลับไปหาลกูกผมไม่ได้ต้องการเงินมากมายไม่ได้ต้องการให้โลกยกย่องแค่อยากทำงานการได้ทำงานทำให้ผมได้ชีวิตกลับคืนมาอย่าปล่อยให้คําว่าแก่ทำให้คนที่ยังมีแรงต้องกลายเป็นคนไร้ค่าเพราะวันหนึ่งเราทุกคนก็จะเดินมาถึงจุดนี้เหมือนกัน มาช่วยเราทำนโยบายนี้ให้เป็นจริงด้วยการกาเบอร์38